ชีวิตของเราจะก้าวต่อไปได้อย่างไร ในวันที่ไม่มีแม่
ยุ้ยและพ่อจะก้าวต่อไปได้ยังไง อย่าลืมติดตามนะคะ
สองพ่อลูกสุดสี พ่อรองเค้ามูลคดี และยุ้ยปัทมวรรณควงกันมาเผยชีวิตหลังสูญเสียแม่ทุม พร้อมแชร์ไม้เด็ด เป็นแบบอย่างที่ดียังไง ลูกถึงอยากเดินตามรอยพ่อ
ถามแรง
ตอบเร็ว เพราะชีวิตต้องก้าวต่อไป ใช้เวลากลับมายิ้มสู้อีกครั้ง
ตั้งสติว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปฉันไปไหนไม่ได้แล้ว
โมเมนต์ไหนของแม่ทุมที่ไม่เคยลืมฮะ
สมัยหนุ่มๆพ่อเกเรมากเขานัดเก้าโมงไปสิบโมงสิบเอ็ดโมงพ่อต้องรับฟังนะบอกว่าแม่พูดจะรับฟังทุกอย่างพ่อจำไว้นะ วันไหนที่พ่อดับมันจะเหมือนหมาตัวหนึ่ง
สารภาพ
บางเรื่องคนทางบ้านอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ แต่ก็มาดูรายการนี้ปั๊บท่านจะรู้อ๋อในรองเป็นอย่างนี้ยุ้ยเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
สารภาพไหมครับ ยิ่งอายุเยอะพ่อยิ่งดื้อ
แหม เฮ้ยเนี่ยลูกพวกเนี้ยเวลาพ่อแม่มีชีวิตอยู่ของที่เขาชอบก็ไม่ให้เลยไม่ให้สักอย่างหนึ่งพอตายแล้วเคาะลงเนี่ยพ่อ นี่วันนี้เอาของชอบให้พ่อกินคุณออกมากินยังไง
สารภาพไหมกดดันมากชีวิตนี้ไม่อยากเกิดเป็นลูกรองเค้ามูลคดี
แหมหนูพ่อหน้าตาก็ดีนิสัยก็ดีหนูไม่อยากเป็นได้ยังไง
ใช่
ไม่
คิดว่าคนดูได้อะไรจากดูรายการวันนี้ ผมว่าหนึ่งได้เห็นความรักความอบอุ่นของคนในครอบครัว และก็ได้ความคิดในแง่ต่างๆในการใช้ชีวิตยุคนี้สมัยนี้ถ้าอยู่ไม่เป็นคุณตายอย่างเดียว
ทำงานหนักแค่ไหนก็มีเวลาให้ครอบครัวใช่หรือไม่
โอ้โห
โอ้โหรีบแย่งเลย
เละเละเละ
ต้องเร็วรีบแย่งขนาดนั้นนะพ่อ
เละ ไม่กลัวพลาด
พ่อลูกเหมือนกระจกเงาถอดนิสัยเหมือนกันมาเป๊ะ
วิธีการทำงานเราชอบเขาแต่ว่าการวางตัวเขาไปเหมือนแม่ ชอบดุผัว
โอ้ย
เสือ
สิง
กระทิง